ตอนนี้เรายังคงอยู่ที่โรงพยาบาลวัฒโนสถนะคะ และที่นั่งข้างๆดิฉันก็คือนายแพทย์สุรชัยศรีตวารินนั่นเองค่ะ ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอายุรศาสตร์ด้านโรคมะเร็ง สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้พบกับคุณหมอหลาย ๆ ด้านเกี่ยวกับโรคมะเร็งปอดนะคะ รวมถึงการวินิจฉัยแล้วก็ระยะของการเป็นโรคมะเร็งที่นี้ขั้นตอนการรักษาค่ะ คุณหมอมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นจะเข้าขั้นตอนการรักษาเนี่ยก็ผมอาจจะต้องขอทราบข้อมูลที่สำคัญเพื่อประกอบในการพิจารณาวางแผนการรักษา ซึ่งจะมีอยู่ 2 ข้อที่สำคัญ ข้อที่ 1 คือปัจจัยทางด้านเกี่ยวกับตัวโรค ซึ่งคงจะมีการตรวจเรียบร้อยแล้วว่าเป็นมะเร็งปอด เป็นมะเร็งชนิดอะไรเซลล์อะไร แล้วก็อยู่ในขั้นที่เท่าไหร่นะฮะจากนั้นก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งคือปัจจัยทางด้านตัวคนไข้ว่ามีอายุเท่าไหร่ เป็นเพศชายสูบบุหรี่มาหรือเปล่า แล้วตอนนี้ ร่างกายเนี่ยแข็งแรงดีแค่ไหนมีโรคประจำตัวอะไร ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้รับการรักษาอะไรมาแล้วบ้าง ทั้งหมดนี้เรามารวมประกอบกันแล้วค่อยวางแผนการรักษา ซึ่งค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะแต่มีความแตกต่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ยเอาเป็นแบบว่าแนวโน้มโดยทั่วไปเฉลี่ยที่เขาทำกันนะฮะก็คือว่า ถ้าผู้ป่วยมาระยะที่1นะหรือระยะที่ 2 ซึ่งเป็นระยะที่มะเร็งเพิ่งเริ่มต้นหรือระยะเริ่มต้นนั่นเองเนี่ยการรักษาหลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผ่าตัด นะซึ่งโอกาสมีการหายของโรคค่อนข้างสูงนะครับและหลังจากการผ่าตัดเนี่ยแพทย์ก็จะดูว่าชิ้นเนื้อเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงจำเป็นที่จะต้องมีการรักษาเสริมเพื่อป้องกันไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำหรือเปล่า ซึ่งการรักษาเสริมอาจจะเป็นทางด้านเคมีบำบัดหรืออาจจะเป็นการร่างฉายรังสีก็แล้วแต่กรณีไป แต่ถ้าผู้ป่วยเป็นระยะที่ 3 อันนี้ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเพราะระยะที่3เนี่ยมีการรักษาซึ่งต้องใช้ทั้งการผ่าตัดฉายแสงรังสีรวมถึงการให้ยาประกอบกันหลายอย่าง ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะยากนิดหนึ่งจำเป็นจะต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่เรียกสหสาขานะต้องมีแล้วต้องมานั่งคุยกันนะฮะไม่ใช่มีแล้วก็ไปนั่งคนละที่กันก็ไม่ได้ ต้องมานั่งคุยกัน ซึ่งเขาเรียกว่าการทำการประชุมร่วมภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Tumor Board Conference เพื่อมาคุยว่าแต่ละรายนี่เหมาะสมแค่ไหนนะเพื่อไปประกอบการรักษา ซึ่งบางรายอาจจะทำผ่าตัดแต่แรกแล้วตามด้วยการให้ยาหรือฉายรังสี แต่บางรายอาจจะต้องการให้ยาหรือทำร่วมกับฉายรังสีก่อนแล้วตามด้วยผ่าตัดแต่ละรายไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแนวโน้มในระยะที่3เนี่ยผลการรักษาเนี่ย ในแง่ที่จะทำให้หายเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็น้อยลงเยอะนะมาถึงในระยะที่ 4 ที่เป็นระยะที่เป็นมากแล้วมีการกระจายตัวไปยังอวัยวะต่างๆแล้วอันนี้ก็จะลำบากนิดนึงในแง่ที่จะทำให้หาย แต่อย่างไรก็ตามก็ยังสามารถรักษาให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอายุยืนยาวขึ้น มีชีวิตอยู่แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถที่จะดำรงชีวิตทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติได้ใกล้เคียงมากที่สุด ซึ่งแนวโน้มส่วนเป็นการรักษาด้วยการให้ยานะในนี้การพูดถึงการให้ยาเนี่ย ในสมัยใหม่ไม่จำเป็นจะต้องใช้แต่ยาเคมีบำบัดเสมอไป <coughs> ยังมียาอย่างอื่นที่มีออกฤทธิ์ตรงเป้าหมายมากขึ้นแล้วก็ไม่ใช่ยาเคมีบำบัดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น target therapy target ที่แปลว่าเป้าหมายซึ่งทำให้ลดอาการข้างเคียงได้เยอะแล้วก็ได้ผลดีขึ้นแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกรายจะใช้ได้ต้องมีการ ตรวจหรือการพิจารณาตามที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเขาเลือกแต่สรุปแล้วเนี่ยผลการรักษาเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมผู้ป่วยมีชีวิตใกล้เคียงปกติอยู่ได้นานขึ้นมีความสุขมากกว่าเมื่อก่อนอันนี้ก็คือการรักษาโดยการใช้ยาในระยะที่เป็นมากนอกจากนี้ก็ยังมีรักษาด้วยวิธีอื่นๆเช่นอาจจะมีการฉายรังสีในส่วนที่ช่วยบรรเทาอาการเช่นมีการปวดนะหรือมีการแพร่กระจายไปที่สมองนี้ก็ต้องมีการใช้เครื่องรังสีในการฉายแสงนะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆของการรักษามะเร็งปอดณปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะและในเรื่องของการรักษาแบบ targeted therapy เนี่ยนะคะ นอกจากการใช้ยาแล้วเนี่ยยาที่ว่านั้นมันมีคุณภาพในการรักษาดีสูงสุดขนาดไหนอะคะ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นทางเลือกอันหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของการรักษาโรคมะเร็งนะฮะถ้าสมัยก่อนเราใช้แต่ยาเคมีบำบัดแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นซึ่งมีตัวยาอยู่หลายตัวแต่ที่รับอนุมัติในการรักษาโรคมะเร็งปอดเนี่ยก็มีอยู่แค่ 2-3 ตัวผมขอยกตัวอย่างตัวแรกนะตัวนี้เนี่ยเป็นยาที่ออกฤทธิ์ยับยั้งที่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงก้อนมะเร็งนะก้อนมะเร็งจะโตได้ต้องมีอาหารมีออกซิเจนไปเลี้ยงแต่ยาตัวนี้ไปออกฤทธิ์ยับยั้งหลอดเลือดตัวนี้ทำลายหลอดเลือดตัวนี้นะครับทำให้ยาเนี่ยหรืออาหารหรือสิ่งต่างๆที่จะไปเสริมให้มะเร็งมันโตขึ้นเนี่ย ไม่มีตัวมะเร็งก็ฝ่อลงไปแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องใช้ร่วมกับยาเคมีบำบัดซึ่งมีการศึกษาทดลองเรียบร้อยแล้วว่าช่วยเพิ่มการตอบสนองให้มากขึ้นช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตยืนยาวมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับนี่ก็ประโยชน์ตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะยาตัวนี้เป็นยารับประทานยาตัวนี้ออกฤทธิ์ตรงเป้าหมายที่ตัวเซลล์มะเร็งเลยนะฮะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งทำให้มะเร็งเนี่ย โตน้อยลงโตช้าลงนะฮะแล้วก็อาจจะฝ่อไปได้ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วยาตัวนี้รับประทานเนี่ยมีผลข้างเคียงน้อยบริหารยาง่ายสะดวกนะคนไข้มาหาหมอแล้วก็มารับยากินแล้วก็มาตามนัดสบายๆไม่ต้องไปเสี่ยงกับผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัด
อาจารย์คะที่นี่เนี่ยมีการรักษาด้วยการใช้ยาแล้วก็มีการฉายแสง อยากจะทราบจังเลยค่ะว่าการฉายแสงเนี่ยมีขั้นตอนในการรักษาอย่างไร
ครับในแง่นี้เนี่ยจำเป็นยิ่งต้องพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีรักษาโดยเฉพาะนะครับผมคิดว่าควรจะไปพบท่านอาจารย์ศักดิ์พิสิทธิ์นวสิริในเรื่องนี้จะดีกว่าครับ
อ๋อค่ะงั้นได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งในวิธีรักษาโรคมะเร็งปอดก็คือการฉายรังสีรักษานั่นเองนะคะและขณะนี้ค่ะดิฉันนั่งอยู่กับนายแพทย์ศักดิ์พิสิทธิ์นวสิริผู้เชี่ยวชาญรังสีรักษาและมะเร็งวิทยาสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ทราบมานะคะว่าที่โรงพยาบาลวัฒโนสถนี้ก็มีการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดด้วยการฉายรังสีรักษาคนไข้ ที่นี่เนี่ยมีเทคนิคอะไรในการฉายรังสีให้กับคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดคะ
ครับ ในปัจจุบันนี้นะครับเราพบว่าคนที่เป็นมะเร็งปอดจริงๆเนี่ยมักจะมาด้วยก้อนมะเร็งที่ค่อนข้างโต
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในการฉายรังสีเนี่ยก็จะมีปัญหานิดหนึ่งว่า ในเทคนิคดั้งเดิมที่เราใช้2มิติเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับเทคนิค2มิติ จะเปิดลำรังสีเป็นรูปสี่เหลี่ยม
อืม
นะครับครอบก้อนมะเร็งไว้
ค่ะ
นะครับหมายความว่าตรงขอบข้างๆที่เป็นเนื้อดีก็โดนรังสีไปด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาว่าจะทำให้เนื้อดีเนี่ย ได้รับรังสีโดยไม่จำเป็นเกิดภาวะแทรกซ้อนระยะยาว
อ๋อค่ะ
นะครับ ในปัจจุบันนะครับที่เราเนี่ยมีการฉายรังสีรักษามะเร็งปอดด้วยเทคนิคเป็น3มิติและ4มิติ
ค่ะ
นะ3มิติก็คือการที่ให้กล้องฉายรังสีเนี่ยให้ลำรังสีเข้าไปครอบตรงก้อนที่เราเห็น
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเหมือนกับคล้ายๆเหรียญบาท เรามองทางมุมนี้เป็นรูปทรงกลม ลำรังสีก็เป็นรูปทรงกลมเข้าไปครอบพอดี
อืม
พอเปลี่ยนไปอีกมุมหนึ่งจะเห็นเหรียญบาทอันนี้เป็นเส้นตรง
ค่ะ
ลำรังสีก็จะเปิดมาเป็นเส้นตรงเข้าไปครอบเพื่อหลีกเลี่ยงเนื้อดีข้างๆไม่ให้โดนลำรังสี
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้วยเทคนิคนี้จะทำให้ผู้ป่วยหายจากมะเร็ง
ค่ะ
และ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนระยะยาว
อ๋อก็คือว่ามีผลกระทบต่อเนื้อดีน้อยที่สุด
น้อยที่สุดใช่ครับ
แต่เมื่อกี้คือ3มิติแล้ว4 มิติมันดีกว่า3มิติยังไงคะอาจารย์
ใช่ครับ สี่มิตินี้เป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งนะครับเพื่อลดภาวะอาการข้างเคียงบางอย่างที่อาจจะสามมิติแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
นะอย่างเช่น คนไข้เวลานอนการทำการรักษาบนเตียงเนี่ย
ค่ะ
คนไข้ยังหายใจอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก้อนที่อยู่ในปอดก็จะขยับตามจังหวะการหายใจ
อืม
นะครับขึ้นลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฉายรังสีเนี่ยถ้าเราต้องการให้ฉายได้ครอบคลุมหมด เราจะต้องเผื่อตำแหน่งระยะทางการขยับของตัวก้อนมะเร็ง
ค่ะ
นะครับทีนี้ในสี่มิติก็คือเราพยายามลดตรงตำแหน่งนั้นลงมาให้เล็กที่สุดเพื่อให้โดนเนื้อดีน้อยที่สุด
ค่ะ
ฮะสี่มิติก็จะเลือกการฉายรังสีเฉพาะ ระยะของการหายใจอย่างเช่น ช่วงจังหวะหายใจเข้าหรือจังหวะหายใจออก
อ๋อค่ะ
นะครับช่วงไหนที่ก้อนมะเร็งมีการเคลื่อนที่ออกไปนอกแนว นอกระยะนั้นก็จะหยุดฉาย
โอ้
เมื่อเคลื่อนที่เข้ามาก็จะฉาย
ค่ะ
นะเหมือนกับการยิงเป้าบิน
ค่ะ
นะครับจะเลือกยิงเฉพาะที่
ค่ะอาจารย์คะด้วยการรักษาแบบระบบ3มิติและ4มิติเนี่ยถือว่ามันดีกว่าเจ้าระบบ2มิติยังไงแล้วจะมีผลข้างเคียงที่จะเกิดกับเจ้าเนื้อดียังไงบ้างคะ
ครับ ในระบบ 3 มิติกับ 4 มิตินะครับเป็นการแก้จุดอ่อนของระบบ 2 มิติ นะทำให้ประโยชน์ที่ชัดเจนก็คืออันที่ 1 เราสามารถให้รังสีที่ปริมาณสูงๆไปที่ตัวก้อนมะเร็ง
ค่ะ
นะเพื่อกำจัดมันได้เด็ดขาด อันดับที่ 2 ก็คือลดปริมาณรังสีที่เนื้อดี
ค่ะ
ทำให้ผลแทรกซ้อนหรือภาวะแทรกซ้อนระยะยาวเนี่ยน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ข้อดีอันที่ 3 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวจุดเด่นเลยล่ะก็คือ มะเร็งปอดส่วนใหญ่มักจะต้องทำการฉายรังสีคู่กับการใช้ยาเคมีบำบัด
อ๋อค่ะ
ซึ่งอาการข้างเคียงของเคมีบำบัดก็เยอะ
ค่ะ
นะถ้ารังสีก็เยอะด้วยเนี่ยโอ้ยิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ
คนไข้มักจะสู้ไม่ไหว
ค่ะ
นะแต่พอมาใช้โดยเทคนิคนี้ปั๊บเนี่ย การที่คนไข้จะสามารถทนต่อ side effect หรืออาการข้างเคียงเนี่ยจะสามารถทนได้เพราะว่าอาการข้างเคียงจะน้อยลงกว่าเดิม 4-5 เท่าตัว
โอ
นะครับตรงนี้ทำให้คนไข้ได้ผลประโยชน์ในการรักษาที่ดีมาก
้ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือในการฉายรังสีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องการรู้ก็คือว่ามะเร็งมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
นะครับเราจะได้ฉายครอบคลุมได้ให้มันครบถ้วน
อืม
ปัจจุบันเราก็ใช้ข้อมูลอันหนึ่งจากเครื่อง pet scan
ค่ะ
ในการเอาข้อมูล pet scan เพื่อที่จะบอกว่าไอ้ตัวรังมะเร็งมันอยู่ตรงไหนบ้าง
อืมค่ะ
นะครับมาใช้ในการวางแผนรักษาด้วย3มิติและ4มิติ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะช่วยได้เยอะเลยครับ
ได้ฟังเจ้าเครื่อง3มิติ4มิติแล้วนะคะถือว่าเป็นเครื่องที่น่าสนใจมากที่โรงพยาบาลวัฒโนสถนี่ก็มีเครื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับของเรามีเครื่องชนิดนี้เป็นรุ่นของ Novalis นะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ศักดิ์พิสิทธิ์มากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์มาสละเวลานั่งพูดคุยกับเรานะคะบอกเล่าถึงเทคโนโลยีอันทันสมัยของการรักษาโรคมะเร็งปอดด้วยการฉายรังสีรักษาค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ